พี่ณัฐนี่ต้นอะไรคะทำไมสวยจัง
อันนี้ทุเรียนหมอนทองครับผม เป็นทุเรียนวงเหล็กนะครับ เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีทั้งตอคู่ตอเดียวแล้วก็สามตอนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนถ้าเป็นสามตอก็อาจจะบวกนิดหน่อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบไม้ทุเรียนต้นใหญ่หรือปลูกไม่เคยขึ้นเลย ไม่อยากรอนาน ตัวนี้ครับตอบโจทย์ครับผม
พี่ณัฐไซส์ใหญ่แบบนี้ส่งแบบไหนบ้างคะ
รถเหมาส่งอย่างเดียวเลยครับ รถเฮียบรถหกล้อธรรมดาได้ รถกระบะได้ แต่ว่าท่านต้องมีเครื่องมือยกลงเอง ถ้าไม่ใช่รถเฮียบนะครับ มีตั้งแต่ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สวนอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขั้นตอนการปลูกการแนะนำทุกอย่างนะครับ เรายินดีแนะนำให้เลย ถ่ายรูปส่งไลน์มาถามเราได้ตลอดนะครับ รวมทั้งพื้นที่ที่เป็นดินเหนียว ที่ดินไม่พอดินไม่พร้อม เราก็มีดินจำหน่ายให้ด้วยครับ ปุ๋ยยาอุปกรณ์อะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับ มีครบเลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ